ฮ่าสวัสดีครับ เราอยู่กันใน Seven Knights ทู นะครับ เอ่อ ผมพี่หมี Luckybear นะครับ วันนี้จะมาพาผ่านโกเลมระดับยากมากนะครับ เป็นโกเลมน้ำแข็งบทที่สิบนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีลูดี้ให้ใช้ลูดี้นะครับ จะดีกว่าอาเดล แต่ว่าที่พี่หมีใช้อาเดลเนี่ย เป็นเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาไม่มีลูดี้แสงกับลูดี้แดงครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าไม่มีลูดี้ก็ให้ใช้เป็นอาเดลเขียวได้ครับ อันนี้เดี๋ยวพี่หมีเล่นให้ดูเลยครับ เอ่อเริ่มจาก monster ก่อนเจอบอสนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบตัว ก็ให้เดลเนี่ยเข้ามาแล้วก็ลากลากลากวิ่งบน เพราะว่าอเดลจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ อ่า เรียบร้อยผ่านสอง wave แล้วนะครับ อเดลเนี่ย เอ่อ จะมี skill ดึงนะครับ แล้วก็มี skill ลดเกราะด้วยครับ แล้วก็ skill แรกเป็น skill เพิ่มอัตราการบล็อกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีรูดี้ก็ใช้รูดี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มีรูดี้ใช้อเดลได้ครับ เพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนถามว่าถ้าไม่ไม่มีแท้งเป็นรูดี้จะผ่านบอสยังไง อันนี้เดี๋ยวพี่หมีเล่นให้ดูเลยฮะ คือ skill ulti อเดลเนี่ยเวลาใช้จะลด damage ทั้งตี้ ให้ใช้ตอนที่บอสใช้ skill หมุนรอบตัวนะครับ มันจะช่วยลด damage ทั้งตี้ ซึ่งจะทำให้ตัวละครไม่ตาย ถ้าสมมุติเราจะตายจริงๆก็ให้วิ่งวิ่งวนๆนะครับ รอเพื่อน heal ก่อน ให้เราอยู่ตรงข้ามกับบอส เออ ให้เราอยู่ตรงข้ามกับตัวละครในตี้เรานะครับ อย่าง damage อย่างตัว sup ให้ถ้าเกิดเราอยู่ตรงข้ามเนี่ย บอสมันก็จะตีแต่ตัวแท้งมันจะไม่ มันจะ มันจะไม่ตีโดน damage กับ sup นะครับ อ่า เนี่ยเวลาเออบอส skill หมุนเนี่ย ให้เราเดินออกมาได้นะครับ จะได้ช่วยลด damage นะครับ คือจริงๆใช้ดี้อ่ะง่ายกว่าเยอะครับ อันนี้มีอีกเทคนึงพี่หมีลองไปลองรูดี้ดูง่ายกว่าเยอะ อ่า เราก็นวดต่อไปครับ อย่าลืมนะครับอเดลให้อยู่ตรงข้าม กับเพื่อนๆตลอดนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ ulti อเดลไว้นะครับ ถ้าอ่าเวลาบอส เอ โอ อี มาก็พยายามหลบนะครับ บางทีโชคดีบอสมาเจอ เอ โอ อี สองฝั่ง อ่า อย่างเงี้ยครับ ก็ให้ให้มาเล่นตัว sup นะครับ แล้วก็พยายามเอาเดินให้เพื่อนออกไปอย่าไปโดนนะครับ แรงมาก อ่า ตัวแท้งตายก็ชุบนะครับ แล้วก็ให้อเดลไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นวดต่อไปนะครับ ถ้าจะตายก็วิ่งวิ่งวนๆแป๊บนึงนะครับ ให้รอเพื่อน heal แล้วก็เข้าไปแท้งเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัว เอ โอ อี มาแล้วก็หลบข้างนิดนึงตีสักนิดนึงนี่ อ่าอันนี้คืออเดลเปิด ulti ครับ ทำให้ในตี้แทบจะไม่ค่อยโดน damage มาก โอ้โห โดนผ้าตายไปสองเลย อ่าเราก็นวดต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ลูดี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงที่ว่าลูดี้เนี่ย ulti เนี่ยมันจะเป็น เปิดเกาะเลือดเทียมเนี่ยทั้งปาร์ตี้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเวลาโกเลมมันหมุนเนี่ยถ้าเราเก็บ ulti ลูดี้ไว้ใช้ตอนนั้นก็แทบไม่ลด damage เลยครับ เราก็ทำวิธีเคิมครับนวดๆต่อไปครับ บอสโกเลมนี่จะดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีข้างนะครับก็คือขอให้ทั้งตี้อย่าตายใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ครับยังไงก็ตาย อ่าบอสเอมาก็หลบนะครับ นี่ อันติมาก็ยิงไปนะครับ อ่า คือจริงๆมันมีทริคอยู่นะครับสมมติให้เพื่อนๆลองนับเวลาโกเลมโจมตีนะครับถ้าอันนี้คือพี่มีสังเกตนะเวลาโกเลมโจมตีสามทีเสร็จมันจะ เอ โอ อี รอบตัวก็ให้เรานับจำนวนเวลามันตีครับ มันตีประมาณสามทีก็ให้เราเตรียมถอยออกมาได้เลยครับจะไม่โดน เอ โอ อี ที่มันหมุนรอบตัวครับอย่างน้อยตัวแทงก็พยายาม save save ไว้ก็ดีครับ อ่า เอ โอ อี อันนี้ เอ โอ อี มาแล้วเออยิงข้างก็วิ่งเข้ามาตีข้างๆนะครับ ตัว damage ก็ยิงไปครับ อ่าอย่างเงี้ยครับอย่างพี่หมีเนี่ยวิ่งออกมาจากวงอ่ะ อย่างที่บอกครับพอเวลาบอสตบประมาณสามทีเนี่ยมันจะมันจะชอบ เอ โอ อี รอบวงก็ให้แทงเตรียมถอยมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรูดี้ก็สบายๆเลยครับก็เปิดเกาะ ulti สวนเลยยืนสู้เลย อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับวิธีการไม่ยากครับเพื่อนๆก็น่าจะสามารถผ่านได้กันทุกคนนะครับ ตัวนี้ไม่มีข้างเหมือนคิตตันเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ขอให้ทั้งตี้เราไม่ตายพอครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชนะนะครับ อย่างบางทีถ้าเกิดบอส เอ โอ อี มาสองรอบแบบนี้เราก็ได้ยิงฟรีเลยครับ แทงตายก็ชุบขึ้นมานะครับแล้วก็ไปอยู่ตรงข้ามเพื่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นวดต่อ ข้อควรระวังตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับอยากให้คารินตายพอ อ่าบอส เอ โอ อี มาก็วิ่งหลบนะครับ อย่างที่อย่างที่พี่หมีบอกครับ ถ้าบอสตีแบบตีธรรมดาสามทีส่วนใหญ่ ครั้งที่สี่มันจะชอบ เอ โอ อี ก็ให้ให้เพื่อนๆเตรียม อ่าเนี่ยครับบอสใกล้จะตายแล้วครับ เราก็เล่นวิธีเดิมเลยครับ เราก็วนไป แทงก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ damage กับ sup นะครับ พอมา เอ โอ อี มาก็วิ่งหลบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นวดต่อไปครับ เอ่อตัวนี้ไม่มีอะไรยากครับ ขอแค่เวลามันปั่น เอ โอ อี รอบตัวอย่างเงี้ยแหละ ทุกคนอย่าตายเป็นพอครับผม อ่า ผ่านเรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ สวัสดีครับ